สวัสดีครับ เอ็ด Up นะครับ วันนี้เรามีรถเข็นรุ่นใหม่มานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า Jumbo A นะครับ ตัวนี้ ลักษณะจุดเด่นแล้วก็คือจะมีเบาะ คล้ายกับเบาะรถยนต์นะครับ ตัวนี้สามารถเลื่อนเบาะหน้าหลังได้ ปรับแขนขึ้นลงได้ ปรับนอนได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็สามารถปรับหัวสูงต่ำได้ตามรูปคอของคนนั่งนะครับ เหมือนเบาะรถยนต์เลยเราจะกดข้างซ้ายนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ เราออกเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อน ประมาณนี้ก็ได้ตาม ตามความสูงคอของคนนั่งเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถปรับขายกขึ้นได้นะครับ ตัวเวลาที่เราปรับนอนอะไรบางทีอยากจะยกขาขึ้นก็จะยกขึ้นได้เลยนะครับ ได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เวลาจะปรับนอนนะครับ เป็นเบาะรถยนต์เลย ล็อกจะอยู่ตรงนี้ เราจะยกขึ้นนะครับ แล้วเบาะก็จะเอนลง จะขึ้นครับ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นอกเหนือจากการปรับนอนเบาะได้แล้ว สามารถทิ้วเบาะได้ด้วยนะครับโดยการบีบตัวนี้นะครับ จะอยู่ข้างหลังบีบแล้วก็ดันลง จะเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ลง นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลาจะเลื่อนเบาะนะครับ ที่ล็อกจะอยู่ด้านหน้านะครับ เราจะดันที่ล็อกลงแล้วก็เลื่อนเบาะนะครับ ไปหน้าหลังได้ นะครับนะครับ วิธีการจะปรับก็คือเราจะง้างง้างตัวนี้ลงนะครับปุ๊บแล้วก็เลื่อนเบาะ นะครับ ปล่อยจุดจุดที่ต้องการได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะล็อกนะครับโอเคครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการปรับที่พักแขนกันนะครับ ตัวนี้มันจะมี สามารถปรับ เข้าออกได้สูงต่ำได้นะครับ ตัวนี้เวลาเราจะปรับสูงต่ำนะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกความสูงได้ ถ้าเกิดจะเอาประมาณนี้นะครับ ก็ล็อกตัวนี้ก่อนแล้วก็คลายตัวนี้ นะครับ คลายตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาให้ชนอย่างนี้ แล้วก็ล็อกได้เลย นะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะปรับเลื่อนออกมาให้ห่างนะครับ แล้วก็จะคลายตัวข้างล่างนะครับ คลายให้หลวม แล้วก็ดึงออกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการปรับนอนกันนะครับ ตัวนี้ล็อกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเรานั่งอยู่เนี่ยเราสามารถดันดันหลังลงได้เลย เพราะมันจะมีสปริงอยู่เหมือนเบาะรถยนต์นะครับ จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นะครับ ตัวนี้ปรับได้เกือบนอนได้เลยนะครับ แล้วเวลาจะเอาขึ้นนะครับ เราก็จะดันลงหน่อยแล้วก็ปลดล็อก แล้วก็ขึ้นมา อย่างนี้ นะครับผม โอเคครับ ทีนี้เรามาดูตัวแฮนด์คนขับนะครับ ตัวนี้สามารถ เลื่อนปรับระดับสูงต่ำได้ วิธีการก็คือเราจะคลายตัวนี้ให้หลวมนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้น แล้วก็ล็อก ตามถนัดของคนเข็นได้เลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการปรับทิ้วกันนะครับ ตัวนี้ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับผม เราจะบีบอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ดันตัวรถเข็นลงมาข้างหลังนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ครับผม โอเค ทีนี้มาดูวิธีการปรับขากันนะครับ เวลาเราจะยกขึ้นนะครับ ไม่มีล็อกอะไรสามารถยกได้เลยนะครับ อย่างนี้ นะครับ เวลาจะเอาลงล็อกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะง้างล็อกไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ดันลง นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเลื่อน ขึ้นลงได้สามช่องนะครับ จะเป็นอย่างนี้ นะครับ จะเป็นอย่างนี้เลื่อนขึ้นลงได้ แล้วก็ตัวนี้สามารถถอดออกได้ด้วย เวลาบางทีเราจะแบบ ขึ้นลงถ้าเกะกะนะครับ ผมล็อกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราง้างออกมาด้านข้างแล้วก็ยกขึ้น จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถอดได้สองข้างเลย แล้วเวลาจะใส่ก็คือมันจะมีสลักสองอัน ครับ นี่ก็คือทั้งหมดของรถเข็น Jumbo A นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ เอ็ด อัพ นะครับ